วันนี้ก็จะพามาขึ้นรถทัวร์นะจ๊ะทุกคน เปลี่ยน feel ในการเดินทางกันบ้างนะครับ วันนี้จะเดินทางไปขอนแก่น ขอนแก่นครับผม วันนี้นั่งรถราชสีมาอุดรไปขอนแก่น ก็เดินทางออกจากโคราช 5:20 นะจ๊ะ ถึงปลายทางบ่าย 2ครึ่งครับผม
วันนี้จะพาไปเที่ยวขอนแก่น
ก็รถป .2 นะทุกคน
ตามรถกัน แต่ไม่รู้ว่ารถอะไร
ใคร หวานเย็นหวานเจี๊ยบ ชิวๆไม่ได้เร่งไม่ได้รีบอะไรก็เชิญได้จ้ะ
ตอนนี้ดูรถทัวร์นะ เสียงไม่ออกเลยอะ
สบายๆไม่เร่งรีบครับ แล้วก็บรรยากาศสตรีทฟู้ดบนรถนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็เคยเจอตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กครับ แล้วก็นานมากแล้วไม่ได้เคยเจอครับ สตรีทฟู้ดไก่ย่าง ปิ้งไก่ข้าวเหนียวมะม่วงไข่ปิ้งเยอะเลยครับบนรถ หอมขนาดนี้ก็ต้องจัดสิจ๊ะ สั่งหมูปิ้งกับข้าวเหนียวแถมปีกไก่ด้วย 50 บาททุกคน หิวแบบก็กินไปตามทางนะ โอ้ บรรยากาศดีเลย หวานเจี๊ยบ อิ่มเลยอ่ะ แบบลงรถปุ๊บไม่ต้องไปหาข้าวกินเลยทุกคน สบายสบายเลย สตรีทฟู้ดมีแต่รถป.2 นะ รถป.1 เขาไม่ให้ขึ้นมาขายนะทุกคน แต่ก่อนรถแอร์ เอ้ยไม่ใช่รถพัดลมธรรมดาน่ะ เขาก็จะขึ้นมาขายแบบนี้แหละ แต่ก่อนอาจจะขายเยอะกว่านี้อีก เดี๋ยวนี้เขาแม่ค้าพ่อค้าก็น่าจะแบบลดลงอะไรอย่างเงี้ย ก็เหลือแต่ หลายแต่รุ่นเก่าๆขายอยู่ ทุกคนมาถึงขอนแก่นแล้วฝนตกตลอดทางเลยอ่ะ นี่เรามารถคันนี้นะ ราชสีมาอุดร อันนี้กำลังเรียกแม็กซิม ที่ขอนแก่นนะ มาถึงแล้วฝนตกตลอดทางเลยอ่ะ แล้วต้องขับมอเตอร์ไซค์กลับด้วย แต่ก็ดีไม่ร้อน แต่คงไม่ใช่อุปสรรคหรอก เพราะว่าปกติก็ขับไรเดอร์อยู่แล้ว โอเค รถมาละ เดี๋ยวไปก่อน มาถึงแล้วทุกคน โอ้นี่ศูนย์ไทอัม มากับสายฝนอันโปรยปลาย ไป รับรถกัน ไม่ใช่ศูนย์นี้หรือเปล่าวะ <laughs> ใช่นะ <laughs> ทุกคนดู อะไรเงี้ย ไปเข้าไปในร้านกัน ครับ
ได้ค่ะ พี่ทำรีวิวให้หนูด้วยเลย
ได้ครับ <laughs> เข้าไปติดตามด้วย
<laughs> อันนี้จะเป็น ได้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ปรับโช้คนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นล็อกกุญแจ ถ้าพี่ซื้อกระเป๋าข้างหรือกระเป๋าอะไรที่มากับศูนย์ตัวนี้สามารถใช้กุญแจดอกเดียวกันกับรถได้เลย ค่ะ จะมีให้2ตัว
ครับ
ค่ะ ก็คือไม่ต้องพกกุญแจเยอะ ใช้ตัวนี้จบ
อ๋อครับ
อะไรอย่างเงี้ย ลองหันซ้ายหันขวาดูครับว่าหมวกหมุนตามไหมอ่ะถ้าไม่หมุนถือว่าโอเค ต่อมาคืออึดอัดไหมบีบรัดเกินไปหรือเปล่า
ทุกคนเราได้โปรแถมหมวกด้วยนะนี่
หมวกนำเข้านะพี่ใบเนี้ยไม่มีจำหน่ายในไทยนะ
ครับ
หมวกนำเข้าครับตัวนี้จากอิตาลี
สองสาม
โอ้นี่พี่นุ้ยโคราชอันนี้ครับ ได้สมาชิกใหม่
แจ็คเอาสแกนไลน์เข้ากลุ่มหน่อย
ได้ครับ โอ้ สวัสดีครับพี่นุ้ย <laughs> ได้เพื่อนร่วมทางกับโคราชด้วย Street กับ Scrambler นะครับ ฝนตกลุยฝนกันโอ้0 โลตอนนี้16 โลแล้วนะทุกคน16 โลแล้ว ไปไฟแดง โอ้มาถึงบ้านไผ่นะทุกคน ประมาณเต็มถัง310 บาทนะเต็มจริงๆน่าจะประมาณ350ตอนนี้ก็เปียก พี่นุ้ยลูกเพื่อนร่วมทางหนึ่งท่าน ไป ลุยกันต่อ ทุกคนตอนนี้ถึงบ้านไผ่นะ พักก่อนหนาวเปียกหมดเลยอ่ะ ขับดีมากเลยทุกคน นี่ อันนี้น้องอ้ำเรานะ ลูกครึ่งอังกฤษ-ขอนแก่น <laughs> น้องอ้ำ ขับดีแรงอันนี้รถพี่ในกลุ่มนะมาถึงก็ได้กลุ่มเลยได้เพื่อนเลย นี่ ของพี่แกเป็น Scrambler นะครบเลยของแต่งครบ มีทั้งไฟสปอตไลท์มีทั้งการ์ดมีทั้งชิล สวยอ่ะมีกระเป๋าด้วย มีกันดีดด้วยทุกคน นี่ แต่ของเราเพิ่งมาใหม่นะยังขอทำใจก่อน ขอเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวถูกหวยพรุ่งถูกหวยงวดนี้แหละจัดเลย นี่ โปรเราก็อาจจะได้หมวกกันน็อกด้วยนะ ถือว่าก็โอเคนะหมวก ใส่ดี ดีอ่ะดีเลย โอเค เดี๋ยวเข้าห้องน้ำกินน้ำกินท่าแล้วก็อาจจะออกเดินทางต่อ วิธี biker นะ กลับมาถึงบ้านแล้วเปียกฝนนี่ สภาพ